สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะหนูมาแล้ว วันนี้กลับมาจากโรงเรียน พอถึงบ้านนะก็สดชื่นเลย คุณแม่นะ น่ารักตลอด บอกต้มรอไว้ในตู้เย็นด้วยแหละ กินแล้วเฟรชชี่มากตอนคุณแม่เปิดคลิปได้ดูครั้งแรกหนูถามแม่ว่าทำไมหั่นแล้วต้มมันติดไปเต็มเลย ติดเปียกไปเยอะจังค่ะคุณแม่ คุณแม่ถามว่ารู้จักพอดีไหมหนูตอบไปว่า พอดีเป็นลูกของป้าเจีย คุณแม่บอกว่าไม่ใช่แบบนั้นสิ พอดีในที่นี้หมายถึงความพอดีแต่ที่คุณแม่หั่นส้มถ้าหนูเห็นไหมว่ามันไม่พอดี มีทั้งติดเปียกติดเดียอ่องต้มไป แต่พอทำไปหลายครั้งแล้วก็จะรู้ว่า อะไร คือความพอดี เราต้องเรียนรู้ที่จะแก้ไข เตียงบางเรื่องต้องลดความผิดพลาดความเยอะไปให้พอดี กับสิ่งที่ทำดูคุณแม่สิลูกที่3แล้วก็เริ่มแล้ว เริ่มจะพอดี ต้มไม่ติดเปียกเท่าไหร่ แต่ก็ติดอยู่บ้าง ก็ต้องหัดกันไป แก้ไขไปเรื่อยๆ สุดท้ายนะทำบ่อยๆ เราก็จะเก่ง หนูก็ว่าจริงนะ ลูกสุดท้ายของคุณแม่มันสวยนะพี่ๆว่าไหมเป็นละบ๊ายบาย